ยังยังนะคะยังนะคะ ประเทศไทยมีระบบปกครองแบบใดนะคะ เอามือจับหูค่ะเอามือจับหูสามสองหนึ่งยกมือค่ะ อ่าเชิญค่ะ ถูกต้องค่ะประชาธิปไตยมาค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะตั้งกฎพิเศษขึ้นมาหนึ่งกฎนะคะ เพื่อไม่ให้มีการน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ ใครที่ได้รางวัลไปแล้วตอบอีกไม่ได้นะคะ ตอบได้ค่ะตอบได้แต่ว่าไม่ได้รางวัลนะคะ ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปวิชาวิทยาศาสตร์นิดนึงนะคะ วิทยาศาสตร์นิดนึง โลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ทวนนะคะ ทวนนะคะ โลกของเราใช้เวลาหมุนรอบตัวเองเป็นเวลาเท่าไหร่ค่ะเอามือจับหูค่ะมือจับหูอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งสามสองหนึ่งเชิญค่ะ
ยี่สิบสามชั่วโมง ห้าสิบสี่นาที
อ่า เป๊ะมากค่ะ เป๊ะมาก มาเลยค่ะ รับรางวัลค่ะ
คือสิ หัวก่อนทันทีเลย
เป๊ะมากๆนะคะ เอายันนาทีเลยนะคะ เอาวีได้นะคะ แต่คนถามไม่รู้นะคะ ภาษาอังกฤษมีค่ะ มีใครอยากได้คำถามภาษาอังกฤษไหมคะ ได้ค่ะ คำถามง่ายๆนะคะ คำถามภาษาอังกฤษนะคะ
อย่างสีเหลือง
คำถามภาษาอังกฤษสำหรับเอกภาษาอังกฤษโดยเฉพาะที่ร้องขอมานะคะอ่ะเราควรใช้คำว่า a หรือ an ก่อนคำที่ขึ้นต้นด้วยสระคะ อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งนะคะคำที่ขึ้นต้นด้วยสระควรใช้ a หรือ an คะจับมือได้จับหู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 นะคะจับหูสามสองหนึ่งยกมือค่ะ อ่า อ่าเชิญตอบก่อนค่ะ ยกก่อนค่ะยกก่อน an นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อุ๊ยเอกอะไรคะเนี่ย อุ๊ยเก่งมากเลยค่ะ เอกสังคม เอาอีกไหมคะหรือจะเอาคำถามคณิตศาสตร์ก็มีนะคะคำถามคณิตศาสตร์ อยากได้ไหมคะคำถามคณิตศาสตร์ อ่าคำถามคณิตศาสตร์นะคำถามคณิตศาสตร์ คิดในใจนะคะคิดในใจแปดลบสองในวงเล็บหกลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะ ทวนนะคะทวนแปดลบสองในวงเล็บหกลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะ
หืม
ให้เวลาคิดเยอะนิดนึงนะคะวิชาคณิตศาสตร์เดี๋ยวจะให้เวลาคิด
แปดลบสอง สองแปดลบสอง
อาจับหูค่ะจับหูจะเฉลยแล้วนะคะ
สาม
ห้า
สิบแปดป่ะหรืออะไร
สาม สอง หนึ่งยกมือค่ะ อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ เก้า
ยืนยันคำตอบไหมคะ
ยืนยันไหมคะจะเปลี่ยนไหมคะให้โอกาสเปลี่ยนนะคะ
หกลบสามเหลือสอง
ยืนยันเก้าเป็นคำตอบที่ผิดนะคะอ่า
แปดลบสอง
อ่าจับหูนะคะจับหูจับหูจับหูก่อนค่ะจับหู
แปดลบ
อ่า
ในหนอกวงเล็บมันต้องคูณกัน
เตรียมตัวนะคะสามสองหนึ่งยกมือค่ะ
ได้ไปเขียนสูตรคณิตทางไหนมา
อ่าเท่าไหร่คะ
สามหกสิบแปด
ผิดนะคะสิบแปดผิดนะคะผิด
แปดลบ
ยังยังผิดอยู่
หกลบสาม
คูณอยู่ข้างนอกวงเล็บ
อ่าค่ะ
คูณ แม่นบ่ล่ะ
มันต้องคูณคูณเขาก่อน
ว่าสามคูณสาม
ใบนะคะใบให้ทวนคำถามอีกรอบไหมคะ ทวนนะคะ
เก้าลบหก
แปดลบสอง
วงเล็บ
ในวงเล็บหกลบสาม
หกลบ
ใบว่าให้ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ
สาม
หกลบสามสาม
แปดลบหกเหลือสอง แปดลบสองเหลือหก
หก
หกคูณสาม
แล้วก็วงเล็บ
สามหกสิบแปด
ก็สิเป็นสิบแปดนะ
อ่า
พูดมา
ทวนคำถามนะคะแปดลบสองในวงเล็บหกลบสาม คำตอบนะคะจับหูค่ะจับหูจับหูค่ะ จับหูนะคะสามสองหนึ่งยกมือค่ะ
เหลือสองครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ใครได้
ทางนี้ได้แล้วแต่ว่าไม่ได้แล้วนะคะตอบไม่ได้แล้วนะคะ
อาจารย์ใคร อาจารย์ใช่ไหม
พระอาจารย์ค่ะเชิญค่ะ
ตอบสอง
ถูกต้องค่ะตอบสองนะคะ
กระดาษเถอะ
ค่ะ
รางวัลใหญ่มาแล้ว
รางวัลใหญ่มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจะจับรางวัล
เอาหมอนหมอน
เดี๋ยวจะจับรางวัลก่อนนะคะจับรางวัลก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยน
กาสารเมื่อคืนบ้างครับ
เออเอาคนต่อไปเอาให้อาจารย์นั่ง
จะมี
ต้องเพิ่มไหมต้องเพิ่ม เพิ่มเบอร์ เพิ่มเบอร์
โอ้โหเฮ็ดเฮ็ดนี่เอามาลบตัวท้ายตัวแรก เหลือสามสามหกลบตัวสอง เอามาวงเล็บเอามาตามเฮ็ดเครื่องหมายคูณก่อนเอามาใส่ตามเครื่องหมายลบ
สองคูณหก
อาจารย์มาในวัดกันเป็นปลา
อันนี้มาลบก่อน เหลือสามเอามาคูณกัน สองเอ้ยสองคูณหก เอ้ยสองคูณสามเป็นหกเอามาลบอีกตามไปแปด ใส่
ปลาลูกโป่ง ถ่ายรูปอาจารย์หน่อย
วันนี้วงเล็บวงเล็บเหลือสามหมด
อาจารย์จะเขาจะฟ้องอีกแล้วล่ะ
ตัวคูณตัวตัวที่สองมันอยู่ข้างวงเล็บ
ไม่ได้
ตัวตัวไก่วงเล็บก่อน
ก็ต้องจับใหม่
เปิดให้ดูหน่อย ว่าเงินสองพันยังเหลืออยู่